เป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะที่เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวของการเลือกวุฒิสภา
ครับ
วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวต่อการประชุมของกกต.อยู่เหมือนกันนะคะเนื่องจากว่าจะเป็นการเคาะประกาศในส่วนของการรับสมัครว่าวันที่เท่าไหร่ก็ออกมาแล้วนะคะ 20-24 พฤษภาคมและรู้สึกว่าในส่วนของการ ลงคะแนน
ครับ
นะคะของระดับอำเภอเนี่ยน่าจะเป็นวันที่ 9 มิถุนายนเดี๋ยวเราได้มีการติดตามอย่างต่อเนื่องถึงการประกาศนี้แต่ว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมค่ะบรรยากาศการรับสมัครสวที่จังหวัดลพบุรีนะคะบรรยากาศสำหรับผู้ที่ประสงค์จะสมัครรับเลือกให้เป็นสมาชิกวุฒิสภาค่ะต่างก็ทยอยเดินทางมาขอรับใบสมัครสววันแรกเฉพาะที่อำเภอเมืองลพบุรีครึ่งวันเท่านั้นนะคะมีจำนวนถึง15 คน บรรยากาศที่สำนักงานทะเบียนที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรีผู้ประสงค์จะสมัครรับเลือกให้เป็นสมาชิกวุฒิสภาในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรีจากหลากหลายสาขาอาชีพต่างทยอยเดินทางมาพบนายทะเบียนอำเภอหรือว่านายทะเบียนท้องถิ่นณที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรีขอรับใบสมัครหรือว่าใบสว2พร้อมแนบข้อมูลแนะนำตัวหรือใบสว3และแนบหนังสือรับรองความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์หรือทำงานในกลุ่มที่สมัครโดยส่วนใหญ่จะเดินทางมาด้วยตนเองนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนที่จะเปิดทำการคือ 8:30 น.ซึ่งผ่านไปครึ่งวันก็พบว่ามีผู้ขอรับใบสมัครแล้ว 15 คนและหากรวมกันทั้ง 11 อำเภอนะคะมีผู้มาขอรับใบสมัครกว่า 50 คนทางนี้การสมัครรับเลือกสวเริ่มสมัครไม่เกิน 15 วันนับแต่วันที่พระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสวใช้บังคับและกำหนดวันรับสมัครไม่น้อยกว่า 5 วันแต่ต้องไม่เกิน 7 วันโดยผู้สมัครรับเลือกสมัครได้เพียงแค่ 1 กลุ่มอาชีพและ 1 อำเภอเท่านั้น ส่วนที่ที่ว่าการอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะก็พบว่ามีประชาชนนะคะทยอยเดินทางเข้ามาขอใบสมัครตั้งแต่ก่อนเปิดเวลาทำการเช่นเดียวกันก่อนจะนำใบสมัครเข้ายื่นสมัครในวันเปิดรับสมัครก็คาดว่าจะเป็นวันที่ 20-24 พฤษภาคมนี้แต่ก็แน่นอนแล้วล่ะค่ะว่าเป็นวันที่ 20-24 พฤษภาคมจากการพูดคุยกับผู้สมัครสวท่านหนึ่งนะคะให้ข้อมูลว่ายังสับสนกับระเบียบของกกต.แต่ก็ยินดีที่จะเข้ามาสมัครแม้ว่าจะมีค่าสมัครสูงถึง 2,500 บาทโดยต้องการเข้าไปมีส่วนร่วมเลือกสวด้วยตนเองเพราะว่าตามกติกาแล้วการเลือกสวนะคะประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่มีสิทธิ์ก็เลยยอมที่จะจ่ายเงิน 2,500 บาทเพื่อเข้าไปสังเกตการในกลุ่มอาชีพรู้ทั้งรู้ว่าตนเองเนี่ยอาจจะไม่ได้รับเลือกเนื่องจากว่าไม่ใช่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนอกจากนี้ก็ยังมีอดีตผู้สมัครสวเมื่อปี 62 นะคะตัดสินใจเข้ามาสมัครด้วยก็หวังที่จะเข้าไปเป็นสมาชิกวุฒิสภาบางคนก็มาพร้อมกับกองเชียร์แบบนี้แหละค่ะ
ท่านผู้ชมครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการออกเอกสารแจ้งแล้วก็เน้นย้ำเตือนไปถึงการบังคับใช้ระเบียบกกต.ว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาปี 67 วันนี้คุยเรื่องนี้กันนะครับกับคุณอำนาจ ผุสดีผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีนะครับอยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณณัฐเศรษฐ์ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ ครับ ขออนุญาตเริ่มต้นที่พื้นที่ของจันทบุรีก่อนครับขณะนี้ยอดผู้ที่มารับใบสมัครเป็นไงบ้างครับผอ.ครับ
หลังจากที่นะครับเปิดให้ผู้ที่ประสงค์นะฮะหรือผู้สนใจไปขอใบสมัครนะฮะตั้งแต่วันที่10นะฮะ11
ครับ
12เนี่ยนะฮะ3วันเนี่ยมีผู้ไปขอแล้วนะฮะก็คือ99คน99คนที่ขอใบสมัครไปครับครับ
99 คนพื้นที่ไหนยังเยอะสุดถ้ายังเป็นอำเภอเมืองอยู่ไหมครับ
ยังเป็นอำเภอเมืองครับอำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองอยู่นะฮะ ครับก็ถือว่าก็ค่อนข้างคึกคักถูกไหมฮะถ้าเทียบกับพื้นที่อื่นสำหรับจันทบุรี
ครับครับใช่ครับ
ครับทีนี้เข้าเรื่องของระเบียบกกต.ผอ.ครับว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกสวเนี่ยมีข้อห้ามนะสิ่งที่คนอยากจะสมัครสวเนี่ยจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ตัวระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกสมาชิกวุฒิสภา 2567 เนี่ยนะครับก็มีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 27 เมษายน 2567 เป็นต้นมานะครับ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ครับว่า ในการแนะนำตัวนะฮะถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับตอนนี้ยังไม่มีการรับสมัครนะฮะตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นผู้ที่ประสงค์จะลงสมัครอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยผู้ประสงค์จะลงสมัครเนี่ยก็ทำเอกสารแนะนำตัวได้นะครับ
ครับ ครับ
A4 2 หน้าเนี่ยนะครับสามารถแจกจ่ายให้กับผู้ที่ประสงค์จะลงสมัครได้นะครับมีผู้ช่วยแนะนำผู้ช่วยในการแนะนำตัวก็ไม่สามารถมีได้แต่ต้องมาแจ้งต่อสำนักงานกกตจังหวัดก่อนดำเนินการนะครับ แล้วก็สามารถแนะนำตัวผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์นี้ก็ได้ครับนะครับสำหรับสื่อสารถึงยังผู้ที่ประสงค์จะลงสมัครด้วยกันนะครับทีนี้สำหรับข้อห้ามนะครับ สำหรับข้อห้ามนะครับเมื่อมีพระราชกฤษฎีกาแล้วเนี่ยนะครับก็ห้ามนะครับผู้ที่ประสงค์จะลงสมัครเนี่ยนะครับหรือผู้ใดก็แล้วแต่เนี่ยนะครับห้ามไปกระทำการในลักษณะเป็นการ จ้างให้คนมาลงสมัครนะครับหรือรับจ้างที่จะลงสมัครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
หรือการรวมตัวรวมกลุ่มกันเนี่ยเพื่อจัดคนให้มาลงสมัครเพื่อเลือกหรือไม่เลือกผู้สมัครใดอะไรอย่างเงี้ยหรือเพื่อแลกเปลี่ยนคะแนนกันอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นความผิดตามกฎหมายซึ่งก็จะมีโทษทางอาญาด้วยนะครับ
อืม
สำหรับผู้ประกอบอาชีพทางวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์สื่อมวลชนหรือสื่อโฆษณาต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักดนตรีพิธีกรต่างๆอันนี้ก็ต้องห้ามใช้ความสามารถหรือวิชาชีพดังกล่าวในเพื่อประโยชน์ในการแนะนำตัวนะครับ
ครับ อืม อืม
แล้วก็ในช่วงนี้นะครับก็ห้ามแนะนำตัวหรือเปิดตัวว่าจะลงสมัครนะฮะทางวิทยุโทรทัศน์วิทยุกระจายเสียงเคเบิลทีวีหรือสื่อพิมพ์สาธารณะต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นข้อห้ามครับ
ครับ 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 แปลว่าถ้าสมมุติว่ามีผู้ประกาศข่าวสักคนหนึ่งอายุสัก40ขึ้นถูกไหมสวสมัคร อายุ 40 ขึ้นแล้วอยากจะสมัครสวท่านยังทำหน้าที่ของท่านได้ต่อไปยังทำงานได้ต่อยังอ่านข่าวได้เป็นผู้ประกาศข่าวได้ถูกไหมฮะแต่ว่าอย่าพูดออกทีวีว่าเดี๋ยวผมจะสมัครอย่างนี้ไม่ได้ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
ครับถ้าทำในการประกอบอาชีพตามปกติโดยสุจริตเนี่ยนะฮะแต่ถามว่าถ้าโดยปกติอย่างไรก็คงดูว่าที่ผ่านมาถ้าเป็นปกติไม่มีการสมัครว่าท่านเป็นพิธีกร
อืม
อย่างไรอะไรเงี้ยนะฮะพูดลักษณะอย่างไรแต่ถ้าจะเข้าไปในลักษณะเป็นการแนะนำตัวหรือเปิดตัวอย่างเงี้ยนะฮะในการจะลงสวอันนี้ไม่ได้ครับจะเป็นผิดระเบียบผิดกฎหมายครับ
ฮะ อา อา แปลว่าการพิสูจน์เจตนาเรื่องนี้ความจริงก็คงไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรถูกไหมฮะ
ครับครับถูกครับครับ
อืมสำหรับประชาชนทั่วไปล่ะครับติดตามเรื่องราวของการสมัครสวถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปร่วมสมัครด้วยไม่ได้ไปรับใบสมัครมาเตรียมที่จะไปยื่นใบสมัครเนี่ยมีส่วนร่วมกับการเลือกสวครั้งนี้ซึ่งถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งได้ยังไงบ้างครับผอ.ครับ
สำหรับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับที่ไม่ได้สมัครเนี่ยนะครับก็มีส่วนร่วมได้โดยการหนึ่งก็คือช่วยตรวจสอบติดตามนะฮะในส่วนของผู้สมัครเองว่ามีการกระทำการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไหมนะฮะเพราะว่าถ้ามีการมันอาจจะไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดกฎหมายกำหนดหรือไม่อย่างไรอย่างเงี้ยนะครับรวมทั้งเนี่ยในวันเลือกนี้ก็สามารถไปสังเกตการได้ครับสังเกตการดูกระบวนการเลือกได้ครับ
ครับ ครับ อา อา
หรือแจ้งเบาะแสการทุจริตเลือกตั้งต่อสำนักงานกกตหรือกกตจังหวัดก็ได้ครับ
อืมผมไม่รู้มีหรือเปล่าเมื่อกี้ได้ยินเหมือนกับลักษณะที่แบบนัดแนะกันมาเดี๋ยวเธอกาให้ฉันฉันกาให้เธอไอ้อย่างเนี้ยมีระเบียบที่เกี่ยวข้องไหมครับ
ก็ จะอยู่ในระเบียบนี้แหละครับแล้วก็จะประกอบด้วยคำพิพากษาของศาลฎีกาในปี
อันนี้แหละนะครับ อืม
62 ในการเลือกสวปี 62 นะครับซึ่งใน2ฎีกาปี
ครับ
62 เนี่ยนะครั้งนั้นเนี่ยศาลก็มองว่านะฮะในการที่โทรศัพท์คุยกันนะครับขอ
ครับ
เบอร์ 1เลือกเบอร์ 2เบอร์ 2เลือกเบอร์ 3เวียนกันอย่างนี้นะครับเมื่อเรามีคะแนนเท่ากันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปหาเพิ่มอย่างเงี้ยศาลมองว่าอย่างนี้เป็นการเขาเรียกอะไรเป็นการหมุนเวียนลงคะแนนให้แก่กันนะครับอย่างเงี้ยซึ่งเป็นการแนะนำตัวโดยไม่ชอบด้วยระเบียบด้วยกฎหมายครับ
อืม อืม อืมอ๋อมีรายละเอียดซับซ้อนนะเพราะฉะนั้นติดตามให้ดีนะครับสำหรับโดยเฉพาะท่านที่อยากจะลงสมัครเนี่ยเพราะว่ามีระเบียบโดยเฉพาะของทางกกตที่ต้องปฏิบัติตามค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับ
ครับ
อืมครับเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับว่าในเรื่องของสวเนี่ยไทม์ไลน์ก็เริ่มออกมาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะว่ากันไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะมีสว
ครับวันนี้
ชุดใหม่
ก็คงจะไทม์ไลน์ออกแล้วฮะวันนี้ครับวันนี้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งประชุมในวันนี้แหละครับครับ
ครับ เอาชุดใหญ่ประชุมวันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็จะมีประกาศนะฮะมีประกาศกำหนดวันเลือกทั้ง3ระดับเนี่ยนะฮะอำเภอจังหวัดประเทศเนี่ยฮะรวมทั้งวันรับสมัครก็วันนี้แหละครับวันนี้จะทราบแล้วครับ
ครับ อืม ครับ อา ครับครับซึ่งก็คงจะไม่ค่อยแตกต่างจากที่คาดการณ์นะเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ครับครับครับ
ครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับผอ.ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ